นี่มันไปทุบจากบ้านใครเปล่าวะเนี่ย
เขาบอกว่ากรอบอร่อย
เขาชื่ออะไร ดินสอดไส้ช็อกโกแลตแล้วดูแพ็กเกจแม่งโคตรน่ากลัวเลย เนี่ยเห็นเขาทำคลิปดินกินได้ กล้ากินไหมอ่ะคุณดูแพ็กเกจเดี๋ยวคุณว่า
เขาบอกว่ากรอบอร่อย
เขาชื่ออะไร ดินไส้ช็อกโกแลตจากจีน คือคนน่ะจะกินดินทำไม โอ้โห ก็คือกินเสร็จแล้วอ่ะก็ไม่เหลือฟันละ มันมีช็อกโกแลตจริงเหรอวะเนี่ยแม่งดินจริงๆอือแม่งกระเบื้องวะเนี่ยนี่มันไปทุบจากบ้านใครเปล่าวะเนี่ย แหละดินโป่งสีขาวที่ช้างกิน
ใช่เขาบอกว่าถ้าช้างกินแล้วมันสุขภาพแข็งแรงพี่ไม่ใช่ช้างนะ
อ่ะเชิญ เชิญเชิญ
เหมือนฟอสซิลอ่ะ
ดินกินไม่ได้ <laughs> เชื่อ คือกลิ่นแม่งเหมือนแบบว่าดินผสมซีเมนต์อะแล้วก็ไม่มีช็อกโกแลตเนี่ยงัดออกมาให้ดูดู คือบอกว่าเป็นกระเบื้องก็เชื่อเนี่ยเอาเท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่ ส่วนรสชาติก็ <laughs> ศูนย์ ใครอยากไปหาก็ไม่ต้องไปซื้อนะ ชิมกำแพงที่บ้านตัวเองได้ ใครมีอะไรแปลกๆ อยู่ใน TikTok Shop อยากให้ชิมก็ก็บอกมาได้ แต่ว่าจะทำไหมก็อีกเรื่อง ของอร่อยๆ มีไม่กินเอาไป เลิก